พี่น้องตอนนี้ก็ตัวช่วยมาถึงแล้วครับ ตัวช่วยนะครับไม่ใช่ตาช่วยครับตาช่วยนี่ครับรถครับ คนละชื่อครับฟังให้ดีครับพี่น้องเอา ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งครับผมมาบัดนี้ จวดเป็นจวดแล้วครับเอา มื่อนี้
สนั่นเลยนะ
ก่อนที่เราจะไปช่วยเขาเราต้องช่วยตัวเองก่อนครับ
โอ้ตีน
ตีนตีนตีนโอ้หลายหลายครับเหยียบตีนกันพี่น้องโอ้ย งึดไหล
เอาอีกหน่อยให้มันหอดนั่นพอดี
นี่ ถึงเปียเลยวะ เท่าแกก็ซื้อกุญแจไหมมันเข่าพอดีลูกเตะนะแม่ โอ้
นี่แหละได้ซุปเบอร์แล้ว
จักคิมล็อกจักกุญแจเลื่อนเว้ย
นี่แหละได้ซุปเบอร์
โอเค
เดือดไว้
เอานี่เดี๋ยวถ้าแกทำให้ดูครับหลุยปุ๊ด นั่นอยู่เหรอตัวนั้นพอ
ติดรถไถ
ปาวีเด้เกี่ยวไปหายเนาะเอาลูกเตะไปใส่สงสัยลงไปกินน้ำทั้งรางเนาะมันว่า ย่างหาบ่เห็นน่ะ
หาย
หาย
มือแล้ว
ไป ไว้นี่ละ ถวยร้านค้าดอกว่าแม่นถวยห้อง ไปบัดนี้ผมบ่ย่างเลยครับบัดนี้ ขี่รถไปนำเข้าเจ้าครับเมื่อย เดี๋ยวเราจะ นู่นครับไปช่วย คันที่ติดลมหลังจากคลิปที่แล้วที่มันดึงไม่ขึ้นนะครับ ติดลมอยู่นู่นครับ ไกลพอสมควรครับโอ้ เอาติดเครื่องครับ ไป นี่ สายเดินครับวันนี้ โล่งดีของเขาเว้ย ส่วนมากผมจะขับรถนะครับแต่วันนี้มีโอกาสครับมานั่งดูเขาขับบ้างครับ ส่วนมากผมจะขับเองครับ เจ้าของรถนี่ยกเบียร์อย่างเดียวครับยกแก้วอย่างเดียวพี่น้อง เร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย จวด ออก แท้ครับนี่ใกล้ถึงแล้วครับนี่ ก็ตกดิ เดี๋ยว ไปวะ ตอนนี้ตัวช่วยก็มาถึงแล้วครับ ยังไงก็ขึ้นครับ
เออนี่แหละ
สบายสบายครับ นี่เด่น ขั้นนี้เสียงเงียบกว่าขั้นนี้วะ เนาะ
ตัวนี้มัน ของ
ของแท้แล้วเนาะ
แท้เนาะตอนนั้นมันแปดเครื่องแล้วเฮ็ดเครื่องอะ
เครื่องนี่ย่างดีเลยเนาะ
ตัวนี้เสียดายมากเครื่องน้ำมันตัวน้ำ เห็นพี่ตายเลย
นี่นะ มันเอามันเสียอยู่บ่
โอ้ยน้ำมันเครื่องออกตามปะเก็นอยู่
นะ กรอบดีเนาะ
มันกรอบแล้วมันขึ้นออกตามปะเก็นเลย โอ้เครื่องดีๆ
เครื่องมันย่างดีเนาะ
มาเสียตอนนั้น
เขาซื้อมันจะหมื่นเหรอ
80,000
80,000ถ้วนเนาะ มันย่างดีเนาะ โอ้สูบน้ำกันครับมาถึงแล้ว
แป๊บนึงก่อนนะครับ
เดี๋ยวรอ สักแป๊บหนึ่ง FC นะนี่ ตัวช่วยก็มาถึงแล้วครับ ยังไงก็ได้รับชมรับฟังแน่นอนวันนี้
เปิดออกเลย เปิดแล้วก็มาสูบออก
นี่ สุดจัด ก็ตอนที่แรกคลิปที่แล้วนะครับเราวิน ไม้มันไปอยู่ข้างล่างแล้วครับท่อนหนึ่ง ตอนนี้ไม้ท่อนที่สองครับนี่แต่ว่ามันไม่มีแรงที่จะถีบไม้เข้าไปครับก็เลยไม่ขึ้น เนื่องจากว่าสภาพรถก็ตามอายุตาม ปีนะครับเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปครับนี่ เอ้า
เครื่องมันได้เยอะมันได้
บ่สูบบ่
มาสูบบ่ มัน
เอา เครื่องสูบก็ไม่ติดครับ ทีนี้ที่แรกว่าจะ รอครับแต่ตอนนี้ดึงเลยครับนี่
ไปบีเต้เจ้าครับ เอากันเด้อ
เอา เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม ตัดต้องปุ๋ย ชิ้นแรกออกก่อนนะครับ นี่ น่าจะขึ้นครับ ชมกันยาวๆไปเลยครับวันนี้ เดี๋ยว เถ้าแก่ครับเองครับ เดี๋ยวตัดถุงปุ๋ยก่อนครับ โอ้งานนี้ เป็นงานเจ้าสุดท้ายนะครับ ถามเจ้าของรถแล้วเป็นเจ้าสุดท้ายแต่ว่าเขาถมสระครับนี่บริเวณนี้แล้วเขาไม่ได้บอกไว้ครับ เจ้าของนาบอกว่าลืมครับ เอาเร่งเครื่องครับ โอ้ขึ้นแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ติดไม้ครับ นี่ดูร่องรอย เอา รอบสุดท้ายครับ รอบนี้ น่าจะขึ้นครับ อีกหน่อย อีกหน่อยนึง นี่เรียบร้อยครับ ขึ้นครับพี่น้องนี่ ไป แก้ว อ่ะ แรงแรง แรงจะนับนี่ดูร่องรอยครับ ไม่ธรรมดาครับ FC โหดมันครับวันนี้ เอา ขอหอมปากหอมคอนะ FC เนาะ เดี๋ยวเราติดตามกัน ตอนต่อไปนะครับนะเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะเกี่ยวข้าวต่อแล้วครับเดี๋ยวเราชมคลิปเด็ดๆกันอีก ต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ